วันนี้ตื่นมาลืมตาตื่นมาคือเป็น bad day is bad day not bad life ก็คือจะเป็น คติประจำใจอยู่เหมือนเดิม เล่าได้ไหม เล่าได้แหละ ผมแบบ ทำให้พี่ๆเขาเดือดร้อนนั่นแหละ คือผมไปสนามบินไม่ทันเว้ยแล้วคือตกเครื่องวันเนี้ยคือแบบรู้สึกแย่มาก เพราะมันเป็นไฟแบบ ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4อ่ะแล้วก็จะกลับบ้านผมไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ปุ๊บ ก็ตกเครื่องแล้วเครื่องเราก็ต้องจองใหม่ไงมันเลยแบบ โอ้ยอย่างเงี้ย น้อยอ่ะ ใช่ ผมก็เลยไปพี่เขาก็เลยจองให้อีกไฟล์หนึ่งเป็น ที่สุวรรณภูมิไงแล้วก็ต้องตีรถไปนู่น นั่นแหละ เป็นความผิดพลาดที่ไม่ควรเกิดขึ้นอีกอ่ะ นั่นแหละ ก็เลยนอย แต่ก็ โอเคมันผ่านมาแล้ว เราก็จำไว้ มาโทษตัว มาโทษมาว่าตัวเองต่อก็มันไม่ได้ช่วยอะไร ปล่อยให้มันผ่านไปจำไว้เป็นบทเรียน ว่าวันหลังไม่ต้องนอน <laughs> ไปตกเด็กๆมาเยอะไหมไปตกมาเยอะโอ้ยคนฟอลจะ300,000แล้วว่ะทุกคน <coughs> ขอบคุณนะขอบคุณนะครับ แต่ผิดผมที่ผมด้วยแหละเอาจริงๆแล้วมันผิดที่ผมด้วยที่แบบไม่ เรื่องเวลาไงปกติผมเป็นคนฟิกกับเวลามากๆพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันกลายเป็นว่าแบบ ต้อง มันรีเช็คใหม่กับตัวเองว่า ยังไง ก็วันไหนกับพรุ่งนี้แล้วกับพรุ่งนี้กับพร้อมพี่ๆเลย กับพรุ่งนี้แล้ว แบงค์กลับเชียงใหม่บ้างไหมแบงค์ไม่ใช่เป็นคนเชียงใหม่นะ แบงค์เป็นคนกรุงเทพครับ เป็นคนกรุงเทพ แต่อยากไปเชียงใหม่อ่ะแต่ว่า ไม่ว่างเลย ใช่ทะเลสวยไหมทะเลสวยมากคือผมมามีแผนว่าอยากจะมาเที่ยวนะแต่ก็ หาวันก่อน ว่าจะได้มาเที่ยวยังไงไม่ต้องนอยแล้วโอเคไม่นอยแล้ว ไม่นอยแล้ว แล้วก็พอเสร็จงานนู่นนี่นั่นก็ไปกินข้าวกับ พี่ๆผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย งานมออ่ะมันก็อย่างนี้แหละ แต่ว่าได้ไปดู พระอาทิตย์ตกก็ดีละ <laughs> ไม่อยู่สงขลาพี่มิง มาที่พี่ <laughs> เลิกน้อยไม่น้อยแล้ว น้อยตั้งแต่เช้าแล้วเมื่อเช้าแบบร้องไห้เลย <laughs> เมื่อเช้าแบบร้องไห้เลย แบบเชี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แบบรู้สึกว่าแบบเชี่ยอะไรวะเนี่ยตอนเช้าอันนี้แค่แชร์ให้ฟังไม่ได้น้อยแล้ว ก็นั่นแหละ ผิดเป็นครูถ้าผิดครั้งต่อไปนี่น่าโดนด่า <laughs> อยู่ห้องแล้วอยู่ห้องแล้วครับ อยู่ห้องแล้ว เนี่ยเดี๋ยวผมก็เช็ดหน้าเสร็จแล้วผมก็ ล้างหน้าเตรียมอาบน้ำแล้วก็เนี่ยพอผมจะอาบน้ำแล้วผมก็ ลงไลน์ละเพราะว่าไม่ไหวละ ร้องไห้เป็นเด็ก คือเราแบบเราเป็นคนตรงต่อเวลาตลอดไง เราเป็นคนตรงต่อเวลาตลอดไงแล้วพอมันแบบ พอแม่งเกิดกับตัวเองอะตัวเองแม่งทำเองอะมันกลายเป็นว่า น้อยอะ แต่ก็นั่นแหละ ผ่านไปแล้ว ไฟ delay เหรอไฟไม่ได้ delay ฉันนี่แหละ delay เอง <laughs> คนทุกคนเขาถูกหมดยกเว้นฉัน เหนื่อยพักได้เหนื่อยพักแน่นอน พรุ่งนี้ไม่แน่ใจเลยว่าจะมาไลฟ์ไหมเพราะว่ากว่าจะถึงกรุงเทพก็ดึกแล้วอะ ตกเครื่องใช่ตกเครื่อง เป็นเหตุการณ์ที่ ฉันพลาด <coughs> พรอย่าคิดมากได้ไม่คิดมากแล้วเพราะว่ามันผ่านมาแล้วทำอะไรไม่ได้ แต่งหน้าแบบน้อยมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาไลฟ์นะ ครั้งหน้าเอาใหม่หมายถึงแบบตกเครื่องใหม่ <laughs> หล่อเล่น ใช่ครับขอบคุณนะครับวันนี้กลับกี่โมงหรอถึงก็น่าจะประมาณแบบ ทุ่มสองทุ่มประมาณเนี้ย โอ้ย ลูกเจ้าของสนามเวอร์มาก ลูกเจ้าของสนามบินกี่โมงก่อน
เมื่อเธอไม่รักที่ทำให้เธอต้องเสียใจ ได้รักเขาแล้ว
พรุ่งนี้จะตกอีกไหมพรุ่งนี้ไม่ตกแล้วเพราะพรุ่งนี้กลับพร้อมพี่ๆเขาวันนี้บินมาคนเดียวไง ทำไงวะแป๊บนึง แล้วคือก๊อกแม่งอยู่คนละฝั่ง <laughs> ก๊อกอยู่คนละฝั่งแป๊บนึงนะเอาที่แต่งหน้าไว้ข้างๆก่อน ตื้อตื้ออันนี้แก้วอะไรอ่ะ แก้วน้ำ มาใต้ไม่ภูมิแพ้ต้อง เป็นอยู่เนี่ยตอนนี้
บอกกัน อยากเตรียมความสัมพันธ์ ขึ้นมา
หรออย่างนี้เหรอ แป๊บนึงนะทุกคนนะ ใช่ เข้ามาดูแมวไม่มีแมวให้ดูดิ ผ่านไป โอ้ อยู่ไหนวะ ฉันไปไว้ไหนเอาดีๆแก อ๋ออยู่นี่ คงจะพกเป็นแบบหลอดๆไว้อะ จองโรงแรมให้เลยกันนะใช่ ให้ผมอ๋อ ไหลโดนจออะไรเนี่ยล้อเล่น พี่แบงค์ทำอะไรอยู่คะ ฝึกเต้นอยู่ครับผม อะไรเนี่ย ปกติแบบถ้าออกมาข้างนอกแบบสัมภาระที่พกอะคือจะเป็นแบบ จะเป็น อะไรวะจะเป็นหลอดหมดเลย เป็นซองๆเลยนะเพราะว่า ประหยัดพื้นที่ เพราะของที่บ้านมันใหญ่มาก ลายโดนประตูลายโดนจออะไรก่อนเฮ้ยอย่ามาขัด feel ดิ <laughs> อย่ามาช็อต feel ดิ <laughs> หยอกหยอกหยอก พรุ่งนี้อยากเห็นสภาพเราตอนเช้าก็ตื่นมาเช้าๆมาดูเรานะให้คนไทยไปเลยถูก คือ ไม่เกี่ยวที่คนไทยหรอกมาเกี่ยวที่ตัวกูเองเนี่ยแหละตอนเนี้ย <laughs> ที่เป็นคนแบบนี้ <laughs> มันช่างแย่เหลือเกิน คือถ้าผมไม่พูดไปเรื่อยอ่ะมันก็จะไม่มีอะไรพูดไง มันก็จะเงียบไง จะได้ตั้งใจตื่น โห สุดจะยอด ตัวจริงนะใส่มากเห็นแล้วหลงเลยเวอร์เกินแก เคยแบบขวดใหญ่ขึ้นสนามบินทิ้งค่ะ แม่งทำอะไร <laughs> มันแบบ มันไม่ได้ว่ะ ทุกคนไม่เคยเป็นเหรอ มันเป็นกลิ่นอ่ะแล้วก็โอเครู้ละรู้เรื่องเลย มันเป็นยังไง รูปที่ลงดีปะ พี่ที่ดูแลถ่ายให้ มันยังไง ผมใช่ไหมตอนนี้ มันอ้องไปหมดแล้วเนี่ย ดาวหมดอายุเอาไงดี อยู่ที่ใจพี่บิงเลยครับ โอ้ยขอบคุณนะครับคุณการ์ตูน คุณการ์ตูนขอบคุณนะที่จุบเรา เจอกันปีหน้า เลยเหรอ ยาวนานเวอร์ อยู่นี่นะ
โอเคป่ะ คุณเกาตูนขอบคุณนะขอบคุณนะค้างตลอดไม่ใช่แล้วล่ะ ชาร์จไปก่อน ไม่ เอาละเอาละเอาละมีคนเขารู้จักกันละ เห็นปะ คือถ้าไม่ใส่ฟิลเตอร์ปากนี่คือแย่เลยนะชีวิตเนี้ย เรียบร้อย ดูดิ คือถ้าไม่ใส่ฟิลเตอร์ปากไม่ได้ปากเราห้ามซีด ว้าวเมื่อกี้ไปเกาอะดูดิ <laughs> เอ้ย เอาละพรุ่งนี้ใส่อะไรวะ ไกลเกินไม่ชอบหรอ เกรียม อ๋อ ไอ้ต้องออกคืนเฮียเหรอ โอเค หมดแล้วทุกคน ใช่ ฉันเห็นเธอ ครั้งแรกที่มอตื่นเต้นหิวข้าวจริงๆ ทำไมจ๊ะ รักแรกของเรามันคือหมี่ไก่ฉีกใช่ไหม <laughs> ภาษากันเฮ้ยขอบคุณครับ Love this song thank you. I'll be alone พรุ่งนี้ต้องตื่น6 โมงเช้าอ่ะ โอ้ เมื่อไหร่เลย ฝากเอ็นดูผมด้วยนะครับ คืองงทุกอย่าง งงมาก ไปละ บ๊ายบายนะทุกคนนะพรุ่งนี้เจอกันนะ พรุ่งนี้เจอกันตอนเช้านะถ้าใครมาทัน บางรายการเลย มันต้องขนาดนั้นเลยแต่ตอนคืนไม่แน่ใจเลยว่าจะมาไหม จริงๆเพราะว่าน่าจะน็อกไปแล้วล่ะตอนนั้นนะ ใช่ไปแล้ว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 พรุ่งนี้เช้าไปเช้าเลย6 โมงเช้าอะไรเงี้ย6 โมงครึ่งอะไรเงี้ย ประมาณนั้นอย่ามานั่งแต่งหน้าให้ดู อย่ามานั่งแต่งหน้าให้ดูนะครับ โอเคไหม โอเค นี่หน้าสดยกเว้นลิฟ ยกเว้นลิฟ ตื่นไม่ทันไม่เป็นไรพี่หมิง เจอในฝัน บายนะทุกคนเจอในฝันนะ คิดถึงทุกคนนะ บ๊ายบายนะครับ Good night นะอย่าลืมฝันถึงผมด้วย แพรวๆอ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ